โอ้โหแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับพันหญ้าอยู่ข้างล่างครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน ว้าวไซส์ใหญ่เลยครับ โดนครับโดน สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาหาใส่เบ็ดอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วครับ ตรงคลองแถวบ้านนี่แหละครับผม โซนฝั่งนี้จะรกสักหน่อยนะครับแต่ก็พอมีช่องใส่อยู่ครับ ยังลังเลอยู่ครับว่าจะใส่ฝั่งไหน มาดูอีกฝั่งกันครับผม นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองจอกแหนนะครับ จอกแหนเต็มเลยครับ ไปครับลุยครับลุย ตอนนี้ผมก็เพิ่งใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลือแค่พี่ต้อมครับเพิ่งมาเมื่อกี้ครับผมหนูอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวรอมาลุ้นช่วงค่ำๆอีกทีครับผม ตอนนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ตอนนี้ก็มาถึงหมายที่เราใส่แล้วนะครับผม ไปครับไปลุยกันเลยครับผม โอ้โหมาถึงตรงนี้เบ็ดจมเลยนะครับผม นี่ครับ ไปพันอยู่ข้างล่างครับ อือหือหลุดไปแล้วครับผม ตัวแรกมาแล้วครับผม เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ คราวก่อนตัวแรกก็เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ โอ้แต่นี่ไซส์สวยนะครับเนื้ออ่อนตัวนี้ ถ้าเป็นปลาเนื้ออ่อนไซส์ประมาณนี้ก็ไซส์สวยอยู่นะครับ มาครับ คันนี้ก็มีดึงนะครับผม แต่ดึงเบาครับน่าจะปลาเนื้ออ่อนนะครับ โอ้โหไม่เบาแล้วล่ะครับผม ปลาดุกครับปลาดุก ไม่ใช่ครับปลาช่อน นี่ครับผม ตัวที่สองก็มาแล้วนะครับผม คันนี้ก็มีดึงนะครับ โอ้โหปลาเนื้ออ่อนตัวเล็กครับ นี่ครับผม เหมือนจะมีดึงนะครับคันนี้ โอ้โหตึงเลยครับ อึ๊บ โอ้โหครับ งูสองตัวครับรุมกินปลาหมอครับจะบ้าตายครับผม โอ้ ถึงว่า ดึงสมิธเลยครับดูครับสองตัวเลยครับผม กินทั้งหัวกินทั้งหางนะครับ อู้ยอย่างเซ็งเลยครับ เนี่ย ยกมาขนาดนี้ไม่หลุดอีกครับไม่คายอีกนะครับผมอ้าวไปแล้วตัวหนึ่ง อีกตัวไป โอ้โหอย่างเซ็งเลยครับ นึกว่าปลาใหญ่นะครับ ดึงมาตึงๆเลยครับ ที่แท้เจอเจ้าตัวนี้เองครับผม ไปหนูไป หนูจะบ้าตายครับ ยังไม่ไปอีก ไปแล้วครับผม โดนครับผมตรงนี้ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เห็นแต่หางครับผม ปลาดุกครับ ติดหญ้าข้างล่างอยู่แล้วครับผม ดึงเลยครับ ดึงครับ เอาปลาดุกมาแล้วครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ยาก นี่ครับผม มีร่องรอยการดึงครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ไปแล้วครับ ไม่อยู่ครับผม ดูครับติดอาญะเลยครับ ตรงนี้มีดึงครับผม เงียบไปแล้ว มองจากข้างบนยังเห็นดึงอยู่เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับผมปลาดุกปลาดุก แน่นจัด นี่ครับผม นี่ครับผมแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับ มาครับ ข้ามมาดูพี่ต้อมกันบ้างนะครับผม
เจ็บเฮ้ยตา
โอ้โห ไม่เบาเลยครับผม อือหรอตัวทมแล้ววะ
ไปได้ เงือบ ช่อนตายแล้ว
โอ้โหช่อนตัวใหญ่อยู่นะครับ ตายเฉยเลยครับผม โอ้โหปลาดุก โอ้ตัวยังใหญ่เลยครับ ผมได้แต่ตัวน้อยครับผม
เอาตัวนี้ โดนมั้งนี่
เดี๋ยวนะ เราอะเออ โดนครับโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันหลุดอีก
<laughs> เมื่อกี้แกดึงเลยนะครับไม่ได้ลงหลุดเฉยครับ
โอ้ย
แต่
ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนครับผม
นึกว่าปลาดุก นี่โคนี่วะ
นี่ครับผม
ไม่ได้
ตรงนี้มีโดนนะครับ
ไม่ลง เน่งอยู่ไม่ได้ เออ
เฮ้ยเนื้ออ่อน ไม่ลงอีกแล้วเดี๋ยวก็ได้หลุดครับผม
ไม่ลงไม่ลงตัดแล้ว
ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้วครับผม ตรงนี้โดนครับผม ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ครับผม ตรงนี้ก็โดนครับ โอ้โหแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับพันหญ้าอยู่ข้างล่างครับ ปลาช่อนครับปลาช่อน ว้าวไซส์ใหญ่เลยครับ โดนครับโดน โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับผม โอ้โห ดูครับผม ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้มีดึงนะครับผม พันอยู่ข้างล่างครับแต่ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้โหอยู่ครับผม โอ้ยังไม่ตายครับผม ปลาดุกครับปลาดุก นี่ครับผม มาดูผลงานคืนนี้กันนะครับผม ของผมก็ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งครับผม ตรงนั้นก็เป็นปลาเล็กครับ
ปลาดุกใสสวยอยู่
สายสวยๆอยู่ครับปลาดุก ได้มาเยอะเท่าไหร่แล้วครับคืนนี้เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าครับ แต่พี่ต้อมครับมาแบบจุกๆเลยนะครับผม ดูครับปลาดุกนะครับ
ปลาเนื้ออ่อน
โอ้โหปลาดุกตัวโคตรใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับผมปลาดุกใหญ่สองตัวครับพี่ต้อม
ไอช่อน
ไอช่อนครับตัวใหญ่ตายเฉยครับผม
ไอช่อนขี้เศร้า
พี่ต้อมถือว่าได้เยอะเลยนะครับผม แต่ก็ถือว่าต่อให้แกครับกลางคืนแกก็ได้เยอะอย่างนี้ทุกวันเลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูตอนเช้าครับผมว่าใครจะแน่กว่ากันครับผม รอลุ้นตอนเช้าไปด้วยกันครับผม
อุ้ย
เออเมื่อกี้บาทหนูโอ้เซียนฝั่งนี้ชมวกครับซุ่มก็พอซุ่มชมวกอีก ได้มาตัวหนึ่งครับผม
แทงหัวเลยพี่ พี่กะเอาให้ตายอ่ะ
ตัวสลับเลย
อออกหากินแต่ละทีทั้งซุ่มทั้งชมวกครับผม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ผมมีในกระเป๋ากางเกงอีก
พี่พี่ไม่ใช่เมียพี่ไม่ฆ่าสัตว์หรอกพี่เอาตัวตายไปแลกตัวรอดให้ผมอ่ะ
<laughs> ดูบานด้วยหนู
ไอ้หนู
เออ
เป่าทหารนี่
ติงเปรย์เนาะ
เดี๋ยวรอดูในกระเป๋าครับโอ้
ที่เรียกเลย
โอ้
เป็นชับเดิมอยู่ทางไหน
แน่นอนแท้
ยังจันอยู่นะ
เอามือเฮ้ย
โยนเราติงเปรย์เนาะ
นะเสร็จนะเดี๋ยว
ปุ๊บแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย
ที่เรียกอะไร
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นอีกทีตอนเช้านะครับผม มาถึงตอนเช้านะครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกครับผม หาเก็บกู้เบ็ดกันครับผม คันนี้จมนะครับผม ต้องลงแล้วครับอย่างนี้ ติดไม้ครับผม ปลาดุกตัวใหญ่เลยนะครับ ตายเลยครับมาถึงตอนเช้าอย่างนี้ ตัวใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้มีร่องรอยการดึงครับผม ดึงเลยครับ ไม่อยู่ซะแล้วครับ ตรงนี้มีร่องรอยการดึงนะครับผม พันหญ้าอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่อยู่อีกแล้วครับผม ขันนี้เห็นนิ่งๆครับผม ได้เฉยครับแต่ตายนะครับผม เป็นปลาช่อนครับ นี่ครับผม เสียนต้อมมึงกูเบ็ดเสร็จนะครับผม
ยามเช้าสดชื่นเสมอ
โอ้ได้อยู่สองสามตัวอยู่ครับ
ได้สี่ตัวปลาในอ่อนสอง
ปลานอนตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ผมได้สองตัวนะครับ ตายทั้งสองตัวเลยครับ
ทำให้ตายคงไม่ได้
ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ